ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวมสุขาภิบาล กระทรวง นครบาล กรมประชาภิบาล กระทรวงมหาดไทยเข้าด้วยกัน จนก่อตั้งเป็นกรมสาธารณสุข สังกัดกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นชัยนาทนเรนทร พระยศขณะนั้นดำรงตำแหน่งอธิบดี ต่อมาในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี มีการปรับปรุงส่วนราชการ เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการรักษาพยาบาล จึงได้จัดตั้งกระทรวงสาธารณสุข เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า และกรมการแพทย์ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา โดยกรมการแพทย์มีวิสัยทัศน์คือเป็นผู้นำทางการแพทย์ที่สมคุณค่าเพื่อกำกับดูแลการแพทย์ของประเทศและนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน กรมการแพทย์มีพันธกิจ หนึ่ง ศึกษาวิจัย ประเมิน พัฒนา และเผยแพร่องค์ความรู้เทคโนโลยีทางการแพทย์ สอง กำหนดพัฒนาและติดตามคุณภาพมาตรฐานการรักษาพยาบาลของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน สาม ถ่ายทอดเพิ่มพูนทักษะบุคลากรทางการแพทย์ รวมทั้งสนับสนุนด้านวิชาการแก่เครือข่าย เขตบริการสุขภาพและประชาคมอาเซียน สี่ บริการทางการแพทย์เฉพาะทาง ในระดับตติยภูมิและสูงกว่าได้มาตรฐานในระดับสากล ห้า พัฒนาและเสนอนโยบายด้านการแพทย์เพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพของประชาชน หก เสนอแนะนโยบายแนวทางการป้องกันควบคุมและบำบัดรักษาผู้ติดยาและสารเสพติด กรมการแพทย์มีหน่วยงานในสังกัดที่ประกอบไปด้วย สี่ กลุ่มหลักคือ หนึ่ง กลุ่มโรงพยาบาล สอง กลุ่มสถาบันเฉพาะทาง สาม กลุ่มสนับสนุนวิชาการ สี่ กลุ่มสนับสนุนบริการ กลุ่มโรงพยาบาล โรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลเลิศศิลป์ โรงพยาบาลนพรัตนราชธานี โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ วัดไร่ขิง ด้านโรคเฉพาะทาง
สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ
สถาบันเวชศาสตร์สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุ โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุจังหวัดชลบุรี โรงพยาบาลสงฆ์ สถาบันทันตกรรม สถาบันประสาทวิทยา โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี
สถาบันพยาธิวิทยา
สถาบันโรคผิวหนัง โรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้จังหวัดตรัง สถาบันโรคทรวงอก สถาบันเฉพาะทาง ด้านโรคมะเร็ง สถาบันมะเร็งแห่งชาติ โรงพยาบาลมะเร็งชลบุรี โรงพยาบาลมะเร็งลพบุรี โรงพยาบาลมะเร็งลำปาง โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี โรงพยาบาลมะเร็งสุราษฎร์ธานี โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี ด้านยาเสพติด สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี โรงพยาบาลธัญรักษ์เชียงใหม่ โรงพยาบาลธัญรักษ์สงขลา โรงพยาบาลธัญรักษ์ขอนแก่น โรงพยาบาลธัญรักษ์ปัตตานี โรงพยาบาลธัญรักษ์แม่ฮ่องสอน โรงพยาบาลธัญรักษ์อุดรธานี กลุ่มสนับสนุนวิชาการ
สำนักวิชาการแพทย์ สถาบันวิจัยและประเมินเทคโนโลยีทางการแพทย์ สำนักยุทธศาสตร์การแพทย์ สำนักสารสนเทศการแพทย์ สำนักตรวจราชการกรมการแพทย์ สถาบันเวชศาสตร์การออกกำลังกายและกีฬา สำนักกฎหมายการแพทย์ สถาบันอาชีวเวชศาสตร์และสิ่งแวดล้อม
กลุ่มสนับสนุนบริการ สำนักงานเลขานุการกรม กองคลัง สำนักบริหารทรัพยากรบุคคล กลุ่มพัฒนาระบบบริหาร กลุ่มตรวจสอบภายใน สถาบันร่วมผลิตแพทย์กรมการแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิต นับจากวันก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน กรมการแพทย์ได้ดำเนินงานเพื่อสนองนโยบายและดำเนินการตามภารกิจของกรมการแพทย์ โดยพัฒนาศักยภาพของหน่วยงานในสังกัด ให้เป็นสถาบันเฉพาะทางชั้นสูง สถาบันระดับชาติ เพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์กรสุขภาพระดับชาติ สร้างความเข้มแข็ง และเชื่อมโยงเครือข่ายบริการสุขภาพ เพื่อยกระดับสถานบริการสุขภาพ ให้มีศักยภาพ ทั้งด้านวิชาการและบริการ ดำเนินการแก้ไขปัญหาบริการด้านการแพทย์ที่สำคัญ ตามบริบทของกรมการแพทย์ และเป็นองค์กรสุขภาพระดับชาติ ด้านการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาและสารเสพติด เพื่อกำกับดูแลการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาและสารเสพติดของประเทศ ตลอดจนเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรมการแพทย์มีผลงานโดดเด่น ทั้งในด้านบริหาร วิชาการ และบริการที่เป็นเลิศมากมาย เป็นที่ประจักษ์ชัด อีกทั้งได้ดำเนินการเพื่อสนองนโยบายสำคัญ เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของประชาชน ตลอดจนให้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาสำคัญและเร่งด่วนของชาติ เช่น กรณีเกิดภัยพิบัติ โรคระบาด และภาวะฉุกเฉินต่างๆ ณ วันนี้ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาวิชาการ และเทคโนโลยีทางการแพทย์อย่างไม่หยุดยั้ง มุ่งสู่การเป็นองค์กรสุขภาพระดับชาติ และการเป็นผู้นำทางการแพทย์ที่สมคุณค่า เพื่อกำกับดูแลการแพทย์ของประเทศ โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการรักษาในระดับตติยภูมิที่มีคุณภาพ เพื่อการมีสุขภาพที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สืบไป